สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆมาเจอกับคุณครูปามและคุณครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันใหม่ เด็กๆมา พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ มาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ วันนี้เด็กๆก็ยังเรียนหน่วยสัตว์หลากหลายน่ารู้นะคะลูกวันนี้เรียนเรื่อง สัตว์เลี้ยงได้แก่อะไรบ้าง เด็กๆมาเตรียมกันเลยค่ะ อุปกรณ์การเรียนวันนี้ก็คือหนังสือธรรมชาติรอบตัว แล้วก็ดินสอ แล้วก็ยางลบนะคะ ก่อนจะเข้าสู่แบบฝึกหัดนะคะเด็กๆมาดูสาระการเรียนรู้วันนี้กันเลยนะคะลูก หน่วยสัตว์หลากหลายน่ารู้ สาระวันนี้ก็คือ สัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้างมาดูกันเลย สัตว์เลี้ยงเด็กๆรู้จักไหมคะ มีสุนัข มีแมว มีปลา มีนก มีกระต่าย มีไก่ เด็กๆเด็กๆรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ สัตว์เลี้ยง เพราะว่าจะมีรอบๆตัวเด็กๆกันเลย แถวๆบ้านก็ยังมีนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้าสู่ แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าในเพลงจะเกี่ยวกับเนื้อหาในแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อเด็กๆฟังจบแล้ว เด็กๆก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะ พร้อมกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ชื่อเพลงว่าสัตว์เลี้ยงของฉัน พร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
สัตว์เลี้ยงที่ฉันเลี้ยงไว้มีสุนัขนกไก่ปลาแมวและกระต่าย ฉันดูแลและให้อาหารเล่นกันทุกวันสุขสันต์สุขใจ สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเราได้ สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเราได้ช่วยให้ผ่อนคลายและมีเมตตา สัตว์เลี้ยงที่ฉันเลี้ยงไว้มีสุนัขนกไก่ปลาแมวและกระต่าย ฉันดูแลและให้อาหารเล่นกันทุกวันสุขสันต์สุขใจ สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเราได้ สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเราได้ช่วยให้ผ่อนคลายและมีเมตตา สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนเราได้ช่วยให้ผ่อนคลายและมีเมตตา
โอเคค่ะเด็กๆได้ฟังเพลงกันแล้วใช่ไหมคะ ในเนื้อเพลง
มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างคะ
มีสัตว์เลี้ยงอะไรกันบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะ มีสุนัข
สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ เด็กๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงได้แก่อะไรบ้างเอามาดูภาพกันก่อนเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งก็คือภาพสุนัข ขวามือเป็นกบ ดูลงมาข้างล่างนะคะสีเขียวก็คือนก ภาพสุดท้ายก็คือไก่นะคะเมื่อเด็กๆฟังเพลงจบเรียบร้อยแล้วในเนื้อเพลงที่เด็กๆฟังเมื่อกี้นะคะ มีสัตว์ชนิดใดบ้าง ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังจะได้ยินเสียง ชื่อในเพลงจะมีชื่อสัตว์ชนิดต่างๆมีสัตว์อะไรบ้างคะในเพลง มี สุนัขค่ะ
ก็บอกว่านะคะแบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆนะคะ เรื่องนะคะที่เราจะเรียนวันนี้นะคะสัตว์เลี้ยงได้แก่อะไรบ้างร้องเพลงและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์เลี้ยงให้สัมพันธ์กับเนื้อเพลงนะคะเพลงเมื่อกี้ที่ครูปาล์มเปิดนะคะนี้ชื่อเพลงว่าสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะสัตว์เลี้ยงที่ฉันเลี้ยงไว้มีสุนัขนก ไก่นะคะ เด็กๆมาดูในภาพสิคะ ว่ามีสุนัขนกไก่ไหมนะคะดูในภาพแล้วให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบโดยใช้ดินสอนะคะ
ดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะก็คือภาพสุนัข
ในเนื้อเพลงมีไหมคะ
ในเนื้อเพลงมีไหมคะลูก มีนะคะถ้ามีแล้วให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะภาพที่สองขวามือนะคะลูกเป็นภาพอะไรคะ
ภาพกบ
กบนะคะในเพลงมีคำว่ากบไหมคะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะคะ เด็กๆต้องวงกลมไหมคะลูก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะคะ ต่อมาภาพข้างล่างก็คือสีเขียวๆภาพนกนะคะ ในเพลงมีคำว่านกไหมลูก
มีไหมคะ มีนะคะ
มีนะคะ ก็ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพ ไก่นะคะ ในเนื้อเพลงมีคำว่าไก่ไหมลูก
มีไหมคะ มีนะคะ
มีใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมภาพไก่ด้วยนะคะ สรุปว่าในเนื้อเพลงมีสุนัขนกไก่ มีกบไหมคะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีกบนะคะ เด็กๆต้องวงกลมกบด้วยไหมลูก ไม่นะคะ เพราะว่าไม่ได้สัมพันธ์กันในเนื้อเพลงใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงก็มีสุนัขนกไก่ปลาแมวกระต่ายกบ
แมว
สุนัข ขอโทษค่ะ สัตว์เลี้ยงมีหลายประเภทมีหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้แบบฝึกหัดให้เด็กๆวงกลมเฉพาะ
สุนัข
ชื่อสัตว์
ที่อยู่ใน
ที่อยู่ในเนื้อเพลงนะคะ
เพลง
ก็มีสุนัขนกแล้วก็ไก่ ทำได้ไหมคะ
วันนี้ไม่ยากเลยนะคะถ้าเด็กๆฟังเนื้อหาจากเพลงนะคะ
วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะคุณครูหวังว่าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆไปต่อกันวิชาต่อไปกันเลยค่ะ เอาเป็นวิชาวันนี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ เด็กดูนะคะ หนังสือภาษาไทยก็เป็นเล่มสีชมพูด้วยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆสังเกตดูนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงทำเป็นผมจุกนะคะ เป็นผมจุกอยู่ข้างบนนะคะ จะแตกต่างกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นเด็กใส่แว่นนะคะลูก วันนี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ มีดินสอนะคะ แล้วก็มียางลบนะคะ
ยางลบ แล้วก็สี
แล้วก็สีนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็คือยางอยู่ในพยัญชนะไทย 44 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ภาษาไทยวันนี้พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวอะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ เป็นตัวอะไรคะลูก คออะไรคะ
คอคนนะคะ
คอคนนะคะ ก่อนที่เด็กๆเขียนตามที่ประมาออกเสียงตามคุณครูกันเลยค่ะ คอคนคอ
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 เด็กท่องกันทุกวันนะคะ เด็กๆคงได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้แบบฝึกหัดภาษาไทยให้เด็กๆคัดเขียนตามเส้นประตัวคอคนนะคะ คอคนคอ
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 วันนี้ให้เด็กๆเขียนคอคนตามเส้นประให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ระบายสีภาพคนให้สวยงามนะคะลูก สำหรับแบบฝึกหัดภาษาไทยก็มีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ ยังอยู่ในพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ วันนี้เด็กๆเขียนคอคนนะคะ
เริ่มจากการม้วนหัวให้กลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ แล้วก็ลากขึ้นไป
ลากขึ้นแล้วก็มีหยัก
คอคนก็ทำไมคะ หัวมันแตกด้านบนด้วยนะคะทำหัวแตกให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ เป็นคอคนนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ตอนนี้การบ้านไม่ยากเลย ระหว่างที่เด็กๆเขียนเด็กๆก็ออกเสียงด้วยนะคะ คอคนคอนะคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย
คุณครูหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจแล้วก็ทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้ ได้จบการเรียนการสอนแล้วค่ะ คุณครูปาล์มและคุณครูแอนนาลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ